ดูช่างหยอยทำอะไรนี่ดู นี่ขนาดรถเปล่าๆนะเนี่ยโอ้โห ขวดแย่ไม่ได้ฮะสุดยอด คันเมื่อเช้าว่าสุดยอดคันนี้สุดยอดกว่านะฮะดูดิโอ้โห นี่ขนาดรถเปล่าๆนะครับนี่นะฮะ สุดจัดครับคันนี้สุดจัดช่างหยอยจัดให้นี่ดู ช่วงล่างของช่างหยอยดูครับสุดยอด แหนบกระดานแค่4แผ่นเอง5แผ่นทั้งมีขั้นกลาง โอ้โห สายย่อฮะ ช่างหยอยจัดให้เลยสายย่อนี่ โดนใจครับสุดยอดถูกใจวัยรุ่น นี่ฮะแล้วก็มีลูกยางกันกระแทกด้วยนะ ใส่ลูกยางกันกระแทกเข้าไปด้วย โอ้โห
แม็กมาเทีย
ดูแหนบซะก่อนฮะนี่ฮะ ช่วงล่างสุดยอดจริงๆ
กระบะเลนให้ดู
ใส่โช้คคู่เดียวครับ
ทำยังไงไม่
นี่คือแหนบด้านหน้านะฮะ
ถ้าจะเอาขนาดนั้น
เจาะรูล่นนิดนึง แหนบแค่4แผ่นเองครับ สายย่อ คันนี้ใส่ล้อแม็กนะฮะ โอ้โหสุดยอด ช่วงล่างคันนี้ปึกมากๆ โช้คคู่เดียวครับ นี่ฮะดู ช่างหยอยจัดช่วงล่างให้ สุดยอดจริงๆแหนบแค่4แผ่นเองครับโอ้โหสุดจัด ดามกระบะเสร็จแล้วกำลังทาสี โอ้โห เดี๋ยวทาสีเสร็จก็ยกกระบะใส่ยกคอกใส่ เรียบร้อยดำล่างดำบน แล้วก็ทำฝาท้ายเลสด้วย รถคอกสมัยนี้ต้องทำให้แข็งแรงกันไว้ก่อนครับไม่แข็งแรงไม่ได้ฮะ นี่ฮะอู่ช่างหยอยครับ ดามกระบะ ช่างหยอยเซ็ตช่วงล่างให้ด้วยฮะสุดยอด ใส่ฝาท้ายด้วย เหล็กตะเลด แข็งแรงแข็งแรง สวยด้วย
จะเอายังไงให้บอกครับ
ได้หมดอะมาที่อู่ช่างหยอยเนี่ยเจ้าของรถอยากได้แบบไหนมาจัดให้ได้หมดนะฮะมาเลยอยากได้แบบไหนครับ นี่ อยากได้แบบกระบะแบบแข็งแข็งดำแข็งแข็งดำสวยๆงานเนียนๆนะฮะขอบแม็กไลเนอร์ได้ไม่ต้องเจาะแม็กไลเนอร์นะครับ ฝาท้ายก็สวยครับทำฝาท้ายให้แข็งแรงแข็งแรงใช้ได้ทนๆยาวๆ นี่ช่างหยอยจัดช่วงล่างให้อีกคันนี้สุดยอดเลยคันนี้เป็นคันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย
แหนบ10 ล้อเพิ่งใส่คันที่สองนี่ครับ
คันนี้คันที่2ของฝอยคันแรกใช่ไหม
แต่ที่อื่นไม่ได้จัดแบบนี้
ถึงว่าดิสุดยอดอะ ดูช่วงล่างซะก่อนเทพสุดๆฮะ
ที่อื่นก็ต้องใส่ตรงเตงสั้นด้วย
โอ้โห ตรงเตงเดิมนะฮะอันนี้ตรงเตงเดิมดูช่างหยอยจัดช่วงล่างให้เป็นตรงเตงเดิมนะไม่ได้เปลี่ยนตรงเตงนะครับ สุดยอด เดี๋ยวดูตอนรถเสร็จนะครับว่าทรงจะเตี้ยขนาดไหนนะฮะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆจะพามาชมรถคอกหนึ่งคันครับคันนี้โหยสุดยอด สุดจัดต้องบอกว่าสุดจัดดูช่างหยอยทำอะไรนี่ดู นี่ขนาดรถเปล่าๆนะเนี่ยโอ้โห ขวดแย่ไม่ได้ฮะสุดยอด คันเมื่อเช้าว่าสุดยอดคันนี้สุดยอดกว่านะฮะดูดิโอ้โห นี่ขนาดรถเปล่าๆนะครับนี่นะฮะ คันนี้ใช้ล้อ15นะครับใส่ล้อแม็กด้วยนี่ แล้วดูสิทรงรถเปล่าๆขนาดนี้นะฮะ โอ้โห วันนี้คันนี้มาดามกระบะที่อู่ช่างหยอยครับนะฮะดามกระบะเสร็จเรียบร้อยคันนี้ไม่ได้ใส่แม็กไลเนอร์นะครับเพราะว่าเขาจะไปวิ่งทุเรียน ดามกระบะให้เสร็จเรียบร้อยสวยงามนะฮะ นี่ครับ แล้วก็ใส่เหล็กสแตนเลส ปูฝาท้ายเข้าไปด้วยนะฮะ เรียบร้อยครับใส่เสร็จเรียบร้อยสวยงามครับนะฮะ จะให้เพื่อนๆดูทรงก่อนเลยนี่ดู รถเปล่าๆนะฮะเตี้ยขนาดนี้เดี๋ยวนี้รถคอกจัดกันแบบโหดๆมากเลยยังครับเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูทีเด็ดใต้ท้องโอ้โห ดูแหนบซะก่อน ต้องบอกว่าสุดยอด โอ้โห แหนบแค่4แผ่นครับดูสิ สุดจัดประหลัดบอกเลยฮะ ใช้ตรงเตงเดิมนะครับ มีตัวรัดแหนบด้วยครับนี่ฮะ มีลูกยางกันกระแทกด้วยนะครับคันนี้นะฮะนี่ฮะโอ้โห นะฮะช่างหยอยนี่ดามกระบะเสร็จเรียบร้อยนะครับ ดามกระบะล่างบนเรียบร้อยเพื่อความแข็งแรงคันนี้ต้องไปจัดทุเรียนแบบหนักๆครับ เจ้าของเขาเอาไว้วิ่งทุเรียนนะฮะ โอ้โห ถือว่าสุดยอดนะครับนะฮะคันนี้ต้องบอกก่อนเลย นี่ ดามกระบะให้สวยงามเห็นไหมครับ คอกนี้ก็สวยมากเลยนะฮะรถคันนี้เป็นรถที่หล่อมากเลยนะฮะเจ้าของบอกว่าอยากได้แบบย่อๆอยากได้แบบทรงเตี้ยๆนะครับ ช่างหยอยจัดให้เลยนะฮะ เป็นยังไงดู ทรงสุดยอดไหมดูโอ้โห สุดยอดจริงๆ เตี้ยแป๊กเลยฮะดูครับดูช่วงล่างซะก่อนนะฮะ สุดยอดจริงๆคันนี้นะฮะดูช่วงล่างใช้โช้คคู่เดียวนะฮะ เจ้าของจะไปวิ่งทุเรียนนะครับ เห็นไหมฮะ ช่วงล่างช่างหยอยจัดให้ครับ ท่านใดที่มีรถคอกนะฮะแล้วก็สนใจที่อยากจะปรับแต่งช่วงล่าง แบบนี้นะครับโทรมาหาช่างหยอยได้เลย นี่ฮะ ช่างหยอยบอกว่า รับได้แน่นอนครับ4 ตันกว่าๆนี่รับได้แน่นอนนะฮะคันนี้เจ้าของเขาใส่ล้อแม็กบรรทุกนะครับ ใช้ขอบ15ดูทรงรถซะก่อนโอ้โห รถเปล่าๆเลยครับโอ้โห คันนี้ล้อหน้าเขาสวยด้วยนะครับจะให้เพื่อนๆดูครับนี่ฮะล้อหน้าเป็นล้อแม็กของเอ็นไกนะครับ ใช้ขอบ17นะฮะ เตี้ยแป๊กเลยครับ ล้อแม็กสวยมากครับ ทรงรถจะอยู่ประมาณนี้ฮะนี่ฮะให้เพื่อนๆดูครับ สไตล์ของเขาสวยมากนะฮะ ดูครับ ISUZU ป้ายแดงเลยครับคันนี้นะฮะสวยงามมากเลย สุดยอด ช่างหยอยจัดให้ครับนะฮะใครที่อยากจะทำช่วงล่างแบบนี้นะครับ โทรมาติดต่อที่ช่างหยอยได้เลยนะฮะช่างหยอยจัดให้ได้อยากได้ทรงเตี้ยๆช่างหยอยจัดให้นะฮะ ข้อที่ของช่างไก่ป่ะ ใช่ไหมข้อของช่างไก่ป่ะที่จันทร์ป่ะ
ไอ้
ซื้อที่ไหนอ่ะคอก
ช่างเหรอ
ช่างไก่ป่ะ
ช่าง ที่ทางไก่อะ
ไม่ใช่ช่างไก่เหรอที่ไหนอ่ะที่จันทร์หรือที่ไหน
ที่จันทร์นะ
อ๋อที่จันทร์ใช่ไหมโอ้โห สุดยอดครับคันนี้
ไอ้วิเชียร
ของวิเชียนอ๋อวิเชียนหรือวิจารณ์
วิเชียรนะ
วิเชียนเนาะอ๋อ โอ้โหอะไรเหลือกลับบ้านเพียบเลยครับ นี่ฮะ แต่งกันแบบสุดๆเลยนะฮะสายบรรทุกนะฮะ
สองอันเมื่อกี้หนักหนักควายตัวนั้นทั้งตันอีกอะ
<laughs> สุดยอดนะครับนี่ฮะโอ้โหเจ้าของชอบเตี้ยๆเอาไว้สำหรับจัดหนักครับจัดทุเรียนได้เลย ช่างหยอยคิดว่ารับได้กี่ตัน
5 ตัน
5 ตันนะ
5 ตัน 5ไป
ไม่ค้ำแน่นอนนะ
ไม่ติด
ไม่ติดแน่นอนนะฮะ ดูนะฮะแล้วทรงเตี้ยสมัยนี้ โอ้โห ทรงเตี้ยมากนะครับดูดิ แล้วใช้ขอบ15ด้วยต้องบอกเลยว่าเมื่อกี้เห็นช่างหยอยแหย่ขวดไหมครับนี่นะฮะผมจะเอานิ้วแหย่ให้ดูเพื่อนๆก็น่าจะรู้กันอยู่นะครับเหลือแค่นี้ครับนี่รถเปล่าๆนะฮะ สายย่อตัวจริงเลยแม่เจ้าสุดยอด โอ้โห ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้วครับมาเดี๋ยวผมให้ดูทรงแหนบด้านหน้านะครับแหนบก็ไม่ต่ำนะฮะ รถย่อแต่แหนบไม่ต่ำนะครับทรงแหนบไม่มีต่ำนะฮะดูนะครับทรงแหนบสูงนะครับห่างจากพื้นดินเยอะนะครับ นี่ฮะ ช่างหยอยใส่แหนบให้4แผ่นครับ มีขั้นกลาง1แผ่น แหนบชุดบนมี2แผ่นนะครับ โอ้โหแม่เจ้า สุดจัดประหลัดบอกเลยครับนี่ฮะ อยากได้เตี้ยๆมาที่อู่ช่างหยอยครับช่างหยอยจัดให้ได้ จะเอาเตี้ยแบบไหน เจ้าของโอเคไหมครับคิดว่าโอเคไหมโอเคนะเจ้าของโอเคนะครับนะฮะช่างหยอยเราปิดท้ายดูดิไหนดูส่งปิดท้ายหน่อย โอ้โห ป้ายแดงด้วยครับคันนี้นะฮะรถยังใหม่กิ๊กเลย นี่เสร็จเรียบร้อยครับโอ้โห ทรงนี้เลย เมื่อเช้ามายังสูงอยู่เลย กลับไปท้ายเตี้ยเลยครับดูเลยฮะ รถเปล่าๆนะครับนะฮะคันนี้ที่เขาไม่ใส่แม็กไลเนอร์เพราะว่าเขาไว้วิ่งทุเรียนนะครับ เขาก็ไม่ต้องใส่แม็กไลเนอร์แค่ดามกระบะ ดามล่างบนให้อย่างแจ๋ว ให้แข็งแรงกันกระบะฉีกนะครับ ใส่ข้อเข้าไป จัดชุดล่างเข้าไป ให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกครั้งหนึ่งครับนี่ฮะ ใครสนใจที่อยากจะแต่งชุดล่างแบบนี้นะครับ โทรมาหาช่างหยอยได้เลยนะครับช่างหยอยจัดให้ได้นะฮะ เห็นไหมครับ คันนี้มีลูกยางกันกระแทกด้วยนะครับและเต้าแหนบไม่ต่ำนะฮะดูนะฮะ เต้าแหนบก็สูงนะครับ ใส่โช้คแค่คู่เดียวครับ นี่ ใส่โช้คคู่เดียวไม่ต้องแปลงท่อครับเพราะว่า ถ้าไม่ได้ใส่โช้คไว้ไม่ติดท่อครับ นี่ฮะดัดแปลงไม่เยอะนะครับ ใส่แหนบเข้าไปใหม่ใส่โช้คเข้าไปใหม่ตรงเตงก็เป็นตรงเตงเดิมนะครับแต่ทรงนี้บอกได้เลยว่าเตี้ยได้ใจครับ อ่ะวันนี้พาเพื่อนๆมาชมรถคอก ที่หล่ออีกหนึ่งคันนะฮะ ต้องบอกได้เลยว่าคันนี้ทรงเตี้ยมากๆเลยเจ้าของก็ชอบนะครับ ชอบแบบทรงเตี้ยๆนะฮะเพราะว่ารถสมัยนี้ทรงสูงๆเขาจะไม่ค่อยฮิตกันเท่าไหร่ครับสมัยนี้จะฮิตทรงเตี้ยนะฮะ ได้เลยครับได้เลยทรงนี้นี่สุดจัดจริงๆนะฮะต้องบอกเลยว่าโดนใจวัยรุ่น มาจะให้ดูด้านหน้าอีกนิดนึงนะครับคอกอันนี้เขาก็สวยนะครับหน้าเป็นคอกแซมเลดนะครับ คอกแซมเลดสวยมากครับ โอ้โหดูดิวิบวับน่าดูเลยคอกแซมเลดครับสวยครับ โอ้โหดูโดยรวมถือว่าสุดยอด นะฮะรถคอกสมัยนี้นะแต่งกัน ถือว่าสวยมากๆนะครับ ไหนๆก็แต่งกันทั้งทีก็แต่งให้จบเลยครับนะฮะแต่งให้สวยงาม แต่งให้โดนใจอย่างที่เราอยากจะได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็มีอู่เก่งๆเยอะแยะมากมายอู่ปรับแต่งรถคอกได้โดนใจวัยรุ่นนะครับและใครอยากได้ทรงนี้นะครับติดต่อมาที่ช่างหยอยได้เลยเดี๋ยวผมทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะครับ โอเคชอบคลิปนี้อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายรักนะจุ๊บจุ๊บบ๊ายบายครับ